กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทยเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ที่เชื่อในการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยสร้างเป็นของขลังที่นิยมบูชากันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ในปัจจุบันกุมารทองนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชากุมารทองต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ให้ข้าวให้น้ำ เซ่นสรวง และต้องเรียกให้กินข้าวด้วย โดยปัจจุบันนี้ ผู้บูชานิยมไหว้กุมารทองด้วยน้ำแดง กล่าวกันว่าหากปฏิบัติดูแลดี กุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิ ช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของและครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้นไปจนถึงเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วย และจะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือนจากโจรผู้ร้าย และศัตรูไม่ให้มากล้ำกลาย